เอาบ่น้อง
ผูกแล้วนะบ่ ใช่ค่ะผูกแขน
สบายดีพี่น้อง
เอามาเจ้ย เอา
สบายดีพี่น้องมาผูกแขนเนาะลูกบักงัวมัน
ห้ามยังเห็นยังน่ะ
เอาน้อง
ถอดนะแม่หมวกนะลูก โอ้ย บังคับเสียไปให้น้องบ่
โอ้ย
จังเด้อบังคับเสียไปให้น้องบ่
เฮ้ยสิหาย
บ่ เอาไปให้น้องบ่ โอ้บังคับเสียหมวกไปให้น้องโอ้ยมันยังใส่บ่ได้เด้อ
ผูกแขนอีน้อยบ่ซู ผูกอีน้อยบ่ซู ผูกอีน้อยผูกได้นี่บ่ ผูกแขนแม่มัน ลูกสิจับมือสูเอามาคันน่ะ
อีลอย
ว่าผูกให้ร้อยให้ผูกให้แม่มันนี่ โอ้ย
ผูกให้อีน้อยนี่แหละ
ไอ้ร้อยมันใส่เงินบ่เป็น
สั่งเด้ สั่งเด้สั่งเด้
เนาะ มันใส่เงินพันเป็น
อย่าเฮ็ดแต่เอื้อยนะล่ะ ไปหาบักงัวผู้ไป
ไอ้ร้อยมันใส่เงินพันเป็น
เอามาให้แม่
แม่มันเอาอ้วน มึงเลยอยู่เลยจะคืน
โอ้ มันคืออยู่ผู้แท้คือบ่กิน
อยู่ใน 10 คืน
กูว่าให้อยู่39
เออนี่กู ใส่
บ่แล้วแต่เก่าคือว่าฮีดผู้ไทยน่ะซ้ำ
10คืนน่ะถือว่าเฮิง
ถ่ายบุแคนเบิดบ่ เอางัวออกไปจกอันไหนในธงในหน้ารถนะ ในธงในนอกนะยังอยู่
จุงโกมันสิมาน้ำลัง
จกอันในธงทางนอกหั่นแล้ว
ห้องน้ำอยู่อันนี้ก็ได้ มันเป็นอะไรเด่น
ตายบ่ ตายบ่ใส่สุดงาม อ้างทอนดู
ให้ซื้อให้นะ ให้ซื้อให้ให้ซื้อให้
<coughs> ป้าใจดี
โอ้ใส่มือนะมือเราได้ขนมนะ
เออ หมอได้สุดหกสุด พอแล้วลอย พอแล้ว
สบายดีพี่น้อง
น้องมันเป็นตาสั่งแท้นี่นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันเปลี่ยนสีเลย
ขี้หายอยู่เจ้ย ฮะมันขี้หายอยู่ โอ้ยสั่งได้ซื้อมึงดู คือเก่าอยู่เว้ย
มัน
อีหยังอันนั้นน่ะ
โอ้ยสินอน
มันเปลี่ยนแล้ว
โอ้ย
สิรับแล้วซื้อ
โอ้ยกินนม
โอ้ยยังไม่เห็นตีซ้ำไหม
ของพ่อน้องแทน ของพ่อน้องแทน500
นั่งลงลูกนั่งลง
ผูกแขนก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีนสิกินผัก
โอ้ย
ร้อยจ้าให้เอื้อยนะ
เอ้ยเอ้ย
ไม่กี่ให้
เฮ้ย
เออห้ามอยากบ่ลูก
ลุงเด้ออันนี้เด้อ
ลุงใหญ่ ได้บ่ลาย นี่ได้บ่ลายแท้
เลยเลขสิออกหยัง
ว่า ป้าจะฝากลุงใหญ่
ฮะ มาสิให้ส่งมา
เฮ้ยเพิ่งได้ฝาก แม่มีแต่เอาผ้า เอาอันนี้ อันนี้นะห้องอีลุงใหญ่
ใหญ่ผากมาโอ้มันคือบ่ผากไว้มนๆวะคืออยากออกแดงๆดำๆวะ
ถามให้ชื่อนมบ่ ถามให้อีเลย
แม่บ่มี
ถามให้อีเลยชื่อนมบ่ ถามให้อีเลยชื่อนมบ่ อีลุงใหญ่ถามให้อีเลยชื่อนม
ร้อย น้องโคมมาขาว
ถามให้อีเลยชื่อนม
ตื่นแล้ว นอนน้อยเดียว
ฮะ ไปขอน้ำบักงัว
ตาหา
ไปขอน้ำบักงัวปะ
เห็ดยังไม่อิ่มเลย
ฝากไว้ร้อย เอ็นเนาะ
อีไก่น้อย
ยังคือมันใหญ่แค่ไหนบอก ให้กันนิดหน่อย2-3 เดือน
มันเปลี่ยนสีละเด้น่ะ
อ่ะอัดหัวนะ อัดหัวมันนะ
โอ้ยไอ้น่ะแม่ไอ้ลงนี่เอะ
บรรยากาศ บรรยากาศรอบนอก คนก็หลายหลาย บักหลาสุดื้อติลูก มันสิถึกมันใหญ่นะออกมา
ตัวน้องแค้นให้ ตัวน้องแค้นให้เลยชื่อนม ตัวน้องแค้นให้เลยชื่อนม
ร้อยน้อง จะแม่นจะเข็ดเนาะได้อีร้อยกับบักไก่นี่
อีแคทเขาเห็นแต่ลูกเจ้าได้ แม่ เจ็บ
ทางหนานะมันทางหนานะฮะนะ
เพิ่นสิจับเอาเพิ่นดื้อ
จับมันเอาจับมันเนี่ยบักน้อยๆนี่
หลายอหลีบ่ได้ว่าหลายเติบ
ลายลี
อือ
ขนาดทำมัน
บ้านเขาเจ้าใหญ่
เมื่อนั่นแหละ
บ้านเขาเจ้าใหญ่
เออ
มาแล้วแม่หนูมา มาพี่
แม่ก็บ่ได้หยุดเอาแล้ว ผูกคอผูกคอผูกผูกคอผูกกระผูกแม่แล้วเฮ้ย
บักงัวมึงบ่ได้คลอดลูกมึงก็ได้ผายผูกแขนเนาะ
จะเป็นห่วย เออเหยียบตีนมัน
บักฮัมบ่อยากได้บ่ใบแดงๆในแขนบักงัวน่ะ
มึงก็ขอเอาไปลูก ขอเอาไป ขอเอาไป
โอ้ยกินนมกับเช้า โอ้ย
ไปตักเลยรับหมดคืน
ดูอย่างอุ้มดีมาก อย่างอุ้มดีมาก เฮ้ยซิมเฮ้ยอย่างพูด
เด็กซีมน่ะ เมื่อคืนมากินอยู่เฮือนเจ๊แหล่
ดูน่ะกูชวนกูแน่
เมื่อเที่ยงคืน
ดูน่ะ
มาเห็นน้ำ
ยังมานั่งยังมาเห็น น้ำ
มาเห็นกินแต่เว้นน่ะน้ำไก่โอ้ยน้ำปลา
อันนี้
หนู นี่นี่
อ่ะมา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 แม่ผูกแขนให้มาเอาลูกนี่
มาเอานี่
ปวดมันแนบ
เอาลูกนี่อ่ะ
ไป
เนื้อ
เอาจ้ะ
ไปเอาอีกยังอยู่นะ ซาลี่นะไว้
เพื่อเท้านะมะ
ซาลี่ไว้
มันเหลือมตาเลยหัว
อ่ะอีร้อยแก้ให้อ่ะร้อยแก้ให้นะ
มึงก็อวยหันหน้าว่าพี่ตี้มึงอุ้มก็ได้ เออเว้ยตาสร้างมาสู้ มึงก็อุ้มลูกเป็นนะเจ้ย เหลื่อมตาเจ้ยเหลื่อมตา
อวยน้อง
อวยหนา รับเสย รับเสย เปียก ให้ลูกแงนนะวะอุ้มลูกนะ โอ้ย
ห้ามบอกต้องกินเนาะ
เอาไม้ตรงนั้นแม่ผูกแขนให้
ช่างนะเจ้ย
ห้ามบอกกินเด้อ กินเดียวเด้อ อื้อแล้วก็ต้องอื้อเลยนะ
มันหลอกมึงอะไร
แนวกิน ลาบปลากระซัง แล้วก็มีข้าวปุ้น เด้อเอาให้อีร้อยนะลูก
เฮ้ยมึงก็ใส่บ้านแดงๆดำๆเลยฮะ
มันบ่ได้ลูกอันนี้
มันไม่ได้ลูก
ให้ร้อยแก้ให้ลูก
โอ้ยนอน เดี๋ยวนะเขามาห่อเขาว่านี้
มันตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเขาสิมาแต่เช้าเผื่อเขาสิเมื่อ เขาสิเมื่ออันแห่ต้นน้ำเจอมาลา
เออค่ายทิ้งเด้ออันแบบนี้นะ กินเข้าไป
งัวเอาข้าวต้มมากินแน่ๆปลาเขานะงัว โอ้ยยืนพะยืนให้บักไก่มันก็บ่เอาแล้ว
เอาแน่
เสื่อง
เห็นเบิดประเทศ
คนอื่นเขาอยากได้เนี่ยเสียบลงมา